นักศึกษาสาวถามพ่อค้าร้านอาหารตรงๆ หลังชอบแซงคิวให้คนอื่น หากเวลาที่เราไปกินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านก็จะทำตามคิวเพื่อความราบรื่น และเพื่อที่ลูกค้าจะไม่ต้องมามีปัญหากัน แต่ว่าก็บ่อยครั้งเลยที่มักจะเกิดปัญหาเรื่องของการแซงคิว ซึ่งบางครั้งก็จบลงด้วยดี แต่ว่าบ่อยครั้งเลยที่จะมีปัญหาตามมา แต่สำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆ โดยผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะที่เพื่อนนักศึกษานั้นข้องใจ และถามทางพ่อค้าร้านอาหารว่าทำไมเวลาที่ตนมาสั่งข้าวนั้น จะต้องแซงคิวให้กับลูกค้าคนอื่นก่อนเสมอ โดยทางเจ้าของโพสต์ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าก็แค่สงสัย แฮชแท็กสาวอิสลาม จากนั้นก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า เมื่อฉันไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วทางร้านแซงคิวให้โต๊ะอื่นก่อน นักศึกษาถามว่าพี่คะหนูถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะพ่อค้าบอกว่าอะไร นักศึกษาบอกว่าพี่ว่าหนูหิวข้าวไหมอ่ะพ่อค้าบอกว่าหิว นักศึกษาถามต่อว่าหิวใช่ไหมคะ แล้วทำไมพี่ถึงทำโต๊ะนู้นกับโต๊ะนี้ให้ก่อนหนูอ่ะพ่อค้าบอกว่าอ๋อ ก็ยังไงดีอ่ะ นักศึกษาบอกว่า เพราะว่าถ้าครั้งเดียวหนูไม่ว่านะคะ แต่หนูโดนบ่อยตั้งแต่ปีหนึ่ง ตอนนี้หนูอยู่ปีห้า หนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงได้ช้ากว่าคนอื่นตลอด ทั้งๆที่หนูก็มากินร้านพี่บ่อยนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะ อันนี้หนูอยากรู้เหตุผลจริงๆค่ะพ่อค้าบอกว่าที่พี่ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่รู้ว่ามาพร้อมกันหรืออะไรอย่างเนี้ย นักศึกษาบอกว่าถ้าอย่างนั้นคราวหน้าขอให้ทำของพวกหนูก่อนแล้วกันนะคะ ต่อให้ไม่ได้มาพร้อมกัน ก็อยากให้ทำก่อน เพราะว่าที่มาก่อนเพราะหิว ขอบคุณค่ะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมที่นักศึกษาสาวนั้นกล้าถาม อีกทั้งยังใช้น้ำเสียงที่น่ารัก ไม่มีทีท่าจะใส่อารมณ์อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ